นะคะเรียกได้ค่ะ
ครับ เก่าๆเนาะ เนี่ยมีคนมาเลือกซื้อเลือกหาเยอะเลย ซื้อไปทำอะไรนะ ข้าวกล่องปลาทอดรถด่วนทอดมันไก่ทอดลูกชิ้นหอยผัดไทยข้าวเปล่าก็ขาดไม่ได้ที่นี่คือตลาดวัดเทพลีลาอยู่หน้ารามนั่นเองอยู่ข้างแยกเทพลีลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ยามประมาณ5 โมงซึ่งคนก็ยังไม่ค่อยเยอะนะมีของอะไรขายบ้าง ถ้าเดินเข้ามาถึงก็จะเห็นก็ขายทุเรียนเงาะลิ้นจี่นะฮะ ซึ่งถ้าตรงเข้าไปเลยก็จะเป็นเสื้อผ้านะมีเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งจุดก็ น่าจะเป็นแบบมือสอง20 บาทก็มีนะผมเป็นกองก็มีนะ เลือกเอาได้เลย นี่ที่เป็นราวก็มีตัวไม่ถึง100นะ20 30 40นะ น่าจะเป็นชุดมือสองแล้วก็มี ถ้วยโถโอชามนะ เนี่ย เยอะเลยครับ ครึ่งตลาดนะเป็นเสื้อผ้า แต่คนมาตลาดไม่ได้มากินเสื้อผ้าก็มาซื้อกับข้าวนี่ ซึ่งมีของสดของแห้งเยอะแยะมากมายไข่ก็มีนะเป็นหมูก็มี ทั้งมีทั้งของที่ปรุงสำเร็จแล้วให้เราพร้อมรับประทานได้เลยซุปเปอร์ยำรวมขนมหวานขนมจีบ ขนม นึกไม่ออก ลำใหญ่ๆไส้วัว หมูทอดข้าวหลามก็มี ปลาเผาก็ตุก น้ำส้มคั้นสดๆไก่อบโอ่ง แครายเอแครข้าวปัดเป็นกล่องหรือซื้อหมูไปทำเองก็ได้ขนมก็มากมีพิซซ่าก็มีนี่ขนมเค้กหน้าทุเรียนสายหมอยเอ้ยสายไหมหรือจะเอาไปรับเอาไปทำกับข้าวเองประเดิมฝีมือเองก็ได้นะ เนี่ย ซึ่งครึ่งหนึ่งเลยครับผมที่เป็น อันนี้นะครับผม หรือผลไม้ตามฤดูกาลก็มีหมดนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปดูนะว่าบรรยากาศเป็นยังไงคนเยอะแค่ไหนนะครับผม ไปจนถึงท้ายตลาดเลย เดี๋ยวเข้าซอยไหนดี เอาสักซอยนี้แล้วกันนะผม เนี่ยคนจะแน่นแบบนี้เลยครับผม ซึ่งเราก็จะเห็นสองข้างก็จะขายของนะไอ้ตรงนี้ก็เป็นขนมสอดไส้เนาะ25 บาทเป็นมัดมัด3 อันนะครับผม และฝั่งนี้ก็จะเป็นของนะครับผมซึ่งเราสามารถซื้อได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ ไม่ต้องวนกลับไปกลับมานะ แต่ เราก็มาช่วงแบบ5 โมง 4 โมง 5 โมงคนจะไม่เยอะนะ แต่ยังเป็นของที่ยังมีของเยอะอยู่ นี่ตรงนี้ก็เป็นอาหารใต้เนี่ยคนรอคิวกันแน่นเอียดเลย เราก็จะได้ของใหม่ๆนะเพราะเพิ่งปรุงเสร็จใหม่ๆ เนี่ย อันนี้ก็เป็นขนมแห้งนะ เนี่ยอันนี้เป็นอาหารเหนือนะ ซึ่งโซนนี้มีทั้งเหนือทั้งใต้นะ ยำดุกฟูนะผม อันนี้ยำดุกฟู60 บาท นี่ข้าวเปล่านะผม ตรงนี้ขนมตาลแท้นะผมก็ว่าตาลแท้ นครปฐมนะ อันนี้ แกงส้มกุ้งหมูไก่เอ้ย เนี่ยปลาทอดเนี่ย ดูตามภาพเลยนะผมบรรยายไม่ค่อยถูกละไก่ต้มน้ำปลานะ น้ำมะพร้าวนะ กล้วยนะ เนี่ย ซึ่งคนแต่ละคนก็อิ่วกันเยอะเลยขนมกงขนมเค้กนะ ใครชอบอะไรมีหมดเลยฮะมีหมดทุกอย่างเสื้อผ้าหรือขนมอาหารมีครบจบนะครับผมที่ตลาดเทพลีลาซึ่งก็มีแค่เสาร์อาทิตย์นะเปิดตอนเย็นนะ เสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ 2 ทุ่มก็วายแล้วครับผม ก็มานะหรือถ้าเปิดทุกวันก็น่าจงที่คตทนะนั่นเปิดทุกวันอันนี้ขนมปังชิ้น25เองอร่อยแน่เลย ใครชอบนะใครที่ไม่ต้องกลัวความอ้วนที่เผาผลาญดีก็กินไปเลยเต็มที่นะแต่คนอ้วนก็ safe หน่อยนะ เดี๋ยวหวานตัดขานะ แล้วถ้าอ้วนก็มีหลายโรคนะ เนี่ย ซึ่งมีหลายล็อกเลยนะ ซึ่งผู้คนยังคึกคักกันอยู่นะ เนี่ย อันนี้ร้านขนมไทยนะก็จะมีขนมกวนเฉพาะวันเสาร์นะใครอยากกินขนมกวนแบบสำหรับคนใต้ก็มากันได้นะเนี่ยขนมกวนขนมชั้นเนี่ยมีเฉพาะวันเสาร์นี่กุ้งเผาเลย เผาร้อนๆเลยกูร้อนไหมกุ้งไม่รู้ร้อนหรือเปล่าร้อนหน้าเลยนะ หรือเป็นแบบหญ้าอุ้ย เดี๋ยวพาดูนี้ถ้าตรงนี้ก็มี เดินมาตรงนี้ก็จะมีนี่ขนมจีนนะร้านขนมจีน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ อาหารทะเลนะซื้อไปทำเอง ก็อยู่โซนข้างหลังนะ ทุเรียนก็อยู่โซนข้างหลังตรงนี้ มีกระโนนนี่พืชสวนเนี่ย ก็ใครอยากจะซื้อฝรั่งนะ เนี่ยคนซื้อกันเยอะเลยเนี่ย ผมก็ซื้อละเนี่ยก็มานะสตอมะละกุงมะละกอกล้วยต้วมนะครับผม ซึ่งคนเยอะแยะมากมายเลยดูสิ แบบคนแน่นเลย มีทุกวันเสาร์นะ มีหลายล็อกนะ เดินดูใครชอบกินอะไรก็เดินหากันได้เลยนะ เนี่ยข้าวแกงกับข้าวไม่ต้องทำเองก็ได้ซื้อแบบถุงเลย ก็ประมาณ50 40 50นะ โดนัทก็มีนะ เนี่ยนี่ก็ไอ้ที่หั่น อะไรไม่รู้ ไอ้นี่บะมุงไม่มีนะนี่ปูทอดเพิ่งเห็นนะปูทอด กินอะไรวะปูเนี่ยกูก็งง อันนี้เป็ดพะโล้ ขนมหวาน หวานตัดขาจ้ะ ลูกชิ้นปิ้ง7 ไม้ 20นี่ขนมอะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ อันนี้ก็ปลาลงปลาโล นี่ต้มแซ่บเนื้อนะต้มแซ่บเนื้อดูสิ ใครอยากกินต้มแซ่บเนื้อก็มาได้นะกับข้าว อันนี้ขนมหวาน อันนี้ก็ขนมครก แล้วก็ อันนี้หมูกรุงหมูกรอบนะ ไก่ตรงไก่ทอดโคงเอ้ยข้าวโพด แล้วก็ เป็ดน้ำแดง น้ำ อันนี้ก็น่าจะเป็นแกงอะไรวะ แกงอะไรไม่รู้ของคนอีสานนะ ใส่ เห็ดเผาะด้วย ใครชอบเห็ดเผาะก็มาซื้อนะ ตรงนี้ก็ปลานะปลาทอดตัวละ70อันนี้ก็เป็นขวด15นะ เจอปะ เนี่ย นี่ก็หมูกุ้งหมูกรอบ70อันนี้ปลานะเนี่ยก็สุดตลาดตรงนั้นก็ไปวัดเทพลีลาเลยนะผม เนี่ย ผม น่าเรามาแล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยววัดไหมไปเที่ยววัดเทพลีลาสักนิดหนึ่งไป มากินแล้วก็ไปทำบุญอะไรเที่ยววัดเนี่ยถ้าจะไปวัดก็เดินไปทางนี้เลยนะ นี่ปลาสีทองด้วยนะปลาคาร์ฟสีทองปลาดุก สีทองนะดุกใหญ่มากจริงๆครับผมเนี่ย สีทองเหมือนกันครับผมอยู่ในบ่อสวรรค์นะครับผม